อ่ะตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับมีอยู่ที่ ห้าสิบสาม คนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับใน TikTok นะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับอ่าก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ อ่าก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วเอาก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับ อ่าเราก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ อ่าหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาได้นะครับเขาจะมีประกาศนะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการนะครับคอมเมนต์ใน Facebook นะครับที่อ่ายังปิดปรับปรุงชั่วคราวอยู่นะครับบริการอื่นนะครับยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับ อ่าก็กดปิดไปนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็เลือกมาเป็นตัวที่สองตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่ะในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับเราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีเรทราคาแล้วก็ความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ อ่ะผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ อ่ะเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของหน้าโปรไฟล์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่ะประวัติทางลิงก์โปรไฟล์ไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับ อ่ะเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ อ่ะในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่ะและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอนะครับอ่ะหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแล้วยังไม่รู้นะครับว่าเติมเงินยังไงนะครับก็คุณผู้ชมนะครับ อ่ะกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ อ่ะในในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารนะครับ อ่ะก็อ่ะมาใส่จำนวนเงินนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะจำนวนเงินจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ อ่ะตรงนี้ก็มาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วกดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันก่อนที่จะเติมเงินด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่า TikTok กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับมีอยู่ที่ห้าสิบสามคนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่าก็ขึ้นมาถึงสองร้อยหกสิบเอ็ดคนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีขึ้นมาเกินเกินบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆอ่าเลยนะครับก็อ่ามีการแถมให้เราด้วยนะครับแถมให้เราถึงอ่าร้อยกว่าเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่คุ้มค่านะครับ อ่าพอยอดผู้ติดตามขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่าขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่าโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้กดเข้ามาใช้งานนะครับอ่าผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับอ่าก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอาก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับอ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ